สวัสดีครับ เจอกันอีกเช่นเคยครับผม อยู่กับผมลอรุมดำนะครับ หรือว่าช่อง YouTube ลอโลนรวมดำ รถบรรทุกทำงานนะครับ โอ้โหโหโห จะรีบไปไหนเนี่ย โอ้ สายจวดสายแรง สายคลาสสิก ต้องยกให้ทีมงานนี้เลยพี่น้อง วันนี้ลอโลนพามาติดตามรถดำคลาสสิกกันหน่อยครับ ระดับ power โอ้ ท่านคุณปู่ท่านคุณทวดเลยแบบนี้ ในตำนานในตำนาน เป็นใครไปไม่ได้ครับพี่น้อง ดูลักษณะโฉมหน้าของเขาแล้ว คุณปู่แน่นอน โอ้อีสุ KS ครับคันนี้ ซับอุดมหนึ่ง <laughs> โอ้สเปคแรงนี่สเปคใหญ่เด้กระบะเขามาฐานเนี่ยนี่ คันหน้าใหญ่ครับ ล้อ16 8.25 5น็อตนี่โอ้ยังเป็น5น็อตยังไม่ใช่คานใหญ่ครับยังเป็นคานธรรมดาอยู่ ล้อท้ายเป็นอะไรนี่ น่าจะ750หรือเปล่าล้อท้ายนี่ นี่น่าจะประมาณ750ครับ สวัสดีทักทายแซมซายมาให้ทุกคนด้วยนะครับผม สวัสดีทักทายพี่ๆทีมงานทุกท่านครับตอนนี้อยู่กับทีมงาน ปอนิยมกิจเจริญนะพี่น้อง โอ้ จัดจานยานบ้านทำเนียบครับนี่เขาว่าอย่างนั้น แถวแถวกระโดนคอนี่แหละ ปอนิยมกิจเจริญ รถขุดคันนี้ P400 ครับโคมาสุ รุ่น5และรุ่น6นี่แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นรุ่น5ครับ ออกตัวกับเจ้าคันแรกครับผม ไหวไม่ไหว โอ้ ท่าน KS นี่ ขุมพลังล้นเหลือครับ <laughs> ขุมพลังอะไรเนี่ย110บ่รุ่นนี้ โอ้แรงแรงพี่น้องทีมงานนี้มีแต่รถคลาสสิกเลย เอา ต่อกับเจ้าคันที่2ครับ พี่สมอ โอ้ สมอตอนเดียว <laughs> ฮีโน่รุ่นนี้น่าจะเป็นเครื่องยนต์อะไรนี่ JO7C ป่ะรุ่นนี้นี่ น่าจะประมาณนั้นนะครับนี่ JO7C ครับ175น่าจะประมาณนั้นแหละ เจ้าเลยเจ้าเลย ฮีโน่ FC4J รหัสของเขา มาสังกัดติดตามทีมงานนี้กันหน่อยครับนานๆ ล.โหลนจะได้มานะพี่น้องโซนทางนี้โซนอำเภอศรีขอรภูมิครับจังหวัดสุรินทร์ ตอนนี้อยู่แถวตำบลช่างปีนะพี่น้อง ลอกบ่อเก่านี่ เอาคู่ทรายไปถมที่นี่โอ้ อยู่เลียบทางรถไฟเลยนี่ใกล้ๆทางรถไฟเลยมองไปเห็นเลยนี่ เร็วแรงนะนี่โคมาสุตัวนี้นี่ สำหรับ โชเฟอร์แมคโครนี่ครับนี่ต้องยกนิ้วให้เลยพี่น้องแบบนี้ control ได้นิ่มนวลมากครับ เร็วแรงเร็วแรง นานๆจะได้เห็นโคมาสุเร็วแรงแบบนี้พี่น้อง P400 ตัวนี้ แท็กล่างน่าจะ60นะนี่60หรือ70นั่นแหละ เร็วครับนี่ โกบีบางท่านยังต้องยกนิ้วให้เลยครับคันนี้ สภาพสมบูรณ์มาก เกียรติสีโขนี่ใช้โคมาสุเยอะนะนี่ ล.โหลนเดินถ่ายเมื่อสมัยแต่ก่อนครับ เมื่อประมาณสมัย1 เดือนที่แล้ว <laughs> เห็นโคมาสุหลายคันครับโซนทางนี้ เตรียมยัง ออกตัวกับเจ้าคันที่2ครับ ท่านสมอเงิน ฮีโน่ FC4J ตัวนี้ น่าจะ175ครับ โอ้นิ่มๆเนิบๆ ไม่มีทางให้ลุ้นให้ลั่นอะไรแล้วครับนี่แข็งโป๊ก เอามาดูว่าเป็นทางรถไฟจริงหรือเปล่ามาดูรถไฟพี่น้องดู รถไฟมาแล้ว โอ้เจ้าเลยเจ้าเลย มุ่งหน้าเข้าจังหวัดศรีสะเกษครับตอนนี้ <laughs> โอ้ มาถ่ายแถว เลียบทางรถไฟก็เห็นรถไฟเลยพี่น้อง แมคโครคันนี้สวยดิแมคโครคันนี้ เดี๋ยวตามกันต่อไปครับ เดี๋ยวมาดูแมคโครกันก่อนครับ ตอนนี้รถดำน่าจะ พักทานข้าวหรือเปล่านี่ ยังไม่เห็นมานะพี่น้อง เดี๋ยวเรามาชมรถแมคโครคันนี้กันก่อนครับ เก่าโนกหรือเปล่านี่ มีสติ๊กเกอร์ภาษาญี่ปุ่นอยู่นี่นะตอนท้ายนี่ สวดทรงเขานี่โอ้พี่น้อง ถ้าเทียบกับโกเบนี่ก็ ละเมียดละไมมีส่วนคล้ายคลึงกันอยู่ครับคล้ายคลึงกับมาร์คทรูนะ ตามที่ผมสังเกตหัวเขาจะเหลี่ยมๆครับ โอ้ มากันแล้วครับตอนนี้ กับท่านร็อก ร็อกนี่หล่อดิร็อกนี่นี่ อ๋อ มาพร้อมด้วยฝุ่น พองถลึม <laughs> สีอะไรครับแบบนี้นี่ สีก็สวยด้วยนี่ สีจะออกสะท้อนสะท้อนนะครับนี่ ออกน้ำเงินฟ้าฟ้าครับ น้ำเงินไม่ใช่น้ำเงินนะนี่สีออกเหมือนว่า สียังไงเขาเรียกสีอะไรครับแบบนี้ น้ำทะเลป่ะ ไม่ใช่น้ำเงินแก้วนะพี่น้องนี่เป็น น้ำเงินออกเหลื่อมๆครับ หรือเปล่าเนี่ยผมมองผมตาผมบอดสีไหมนี่ อยู่กับท่านร็อกครับผมเหมือนเดิม forward 195 ชื่อเต็มของเขา หรือว่าร็อกกี้ ร็อกในตำนาน ตำนานที่ยังมีชีวิต หลงเหลืออยู่ครับเขาว่าอย่างนั้นรุ่นใหญ่เขาว่านะผมก็ว่าตามนะพี่น้อง หรือว่าร็อกไม่มีวันตาย นี่ แต่ระบบงานนี้ จ้วงสายโดยเจ้า PC100 โคมัสุ ความเร็วสุดยอดเลย ตั้งแต่ดูโคมัสุมากับคันนี้นะครับผมว่านี่ เร็วแรง ลวงดินดานเหนียวๆเลยครับนี่คู่สะนี่ไม่ธรรมดาครับความหนักของเขา โอ้แป๊บเดียวครับเที่ยวหนึ่งนี่ใช้เวลาไม่ถึง2 นาทีนะพี่น้อง แค่นาทีเดียวกว่าๆไปเลย สวัสดีทักทายแซมซ้ายมาทุกคนด้วย แถวนี้มีสวยไหม กัดกุยเทแค่ไหน โอ้ เมียนกุยคล้านะโซะแค่ไหน มีแต่คอมเมนต์มาครับไม่ค่อยทราบนั่นแถวนี้ เอา ท่านรองออกตัวมาแล้ว ต่อกันด้วยท่านนิโน FC ใช่ไหมเขาเรียก FC หรือเปล่าเนี่ย กระบะคลาสสิก โอ้ตำนานตำนานตำนาน117มานี่ หรือว่าอะไรตัวนี้145ป่ะ โอ้เจ้าเลยเจ้าเลย อันนี้เป็นคานใหญ่แล้วพี่น้องคานข้างหน้านี่6น็อตแล้วครับ ข้างหลังก็6น็อตเหมือนกัน โอ้ พร้อมแบกพร้อมบรรทุกเลยรุ่นนี้ตัวนี้ ขุมพลังฮีโน่ รหัสเขาผมไม่ทราบเลยรหัสอะไรนี่ โอ้ ดูเสาข้างหลังเขานี่ เสาฝาท้ายนี่โอ้ สุดจัดเลยพี่น้อง สูงจัด ติดลมซ้ำใดซ้ำหนึ่งนี่โอ้ดีดท้ายตัวเองนี่ ไม่มีการ ต้องให้รถไมคโครดันนะพี่น้องตัวนี้ <laughs> เขาออกแบบมาโดยเฉพาะ เอาไว้ดีดท้ายนี่เสาสูงๆนี่ใช่ไหม <laughs> โอ้ ช่วงเต็มอุ้มเต็มระบบเลยครับกับรถขุดคันนี้ แม่เร็วแรงเหลือเกิน ทีมงานปอนิยมกิจเจริญ ล.โหลนก็เพิ่งมาเข้ามาชมอะไรนี่ครั้งแรกอะไรนี่ ทุกครั้งเขาบอกว่ารถดำมากันเยอะนะพี่น้องรถดำมากันประมาณวันหนึ่งนี่7 ถึง 8 คันครับ แต่วันนี้ติดธุระประมาณ2 คันเหลือกันวิ่งกันอยู่กับ5 คันครับ เต็มแล้ว เอาสเต็ปการออกตัว โอ้ ใส่ดินงานเที่ยวครับนี่มาฐานงานเที่ยว ธรรมดาธรรมดาครับไม่ต้องแบกมากเกินไป พอดีพอดี เอาแค่สมราคาสมเนื้อครับพี่น้อง รถลากเขาแจ่มแน่นอน ทัดบุญหลง เอา ปิดเกมกับเจ้าคันสุดท้ายคันนี้ ท่านร็อกเล็ก มีการชนเลดด้วย เจ๋วเลยเจ๋วเลย Isuzu NPR ครับตัวนี้ คานใหญ่แล้วข้างหน้าเหมือนกัน6น็อตเหมือนกัน อันนี้ก็ ชาวบ้านเราเขาเรียกว่าร็อกเล็กนะพี่น้อง ร็อกกี้เล็ก มีร็อกกี้ใหญ่ก็ต้องมีร็อกกี้เล็ก ขุมพลังอีซูครับ ค่ายของเขา ไม่ทราบราคาเหมือนกันครับป้าฝั่งทางนี้เขาวิ่งกันเท่าไหร่นะพี่น้อง สำหรับล.โหลนนี่เข้ามาก็จับกล้องได้ก็ใส่เลยครับ ขออนุญาตทางด้านเท่าแก่แล้วบอกว่า แอเลยแอเลยนะบาย ยัวเลย <laughs> ไม่รีรอครับ ข้อมูลไม่มี ถ่ายอย่างเดียว <laughs> คันนี้เป็นเสาเตี้ยนะดูไปแล้ว เปรียบเทียบกับคันเมื่อกี้ครับอันนี้เป็นเสาเตี้ย สำหรับเทหินเททรายครับนี่แบบนี้เมื่อสมัยแต่ก่อนเขาบอกว่ารถเททรายเขาว่างั้น มาเทดินนี่เสาเตี้ยๆนี่ค่อนข้างเทยากนะพี่น้อง ตามสไตล์ของเขา เจอดินก้อนๆใหญ่ๆหน่อยนี่อย่างนี้นี่ มีสิทธิ์ติดกระบะครับ ใส่ประมาณสัก 5-6 ปุ้งกีพี่น้องเต็มเลย เอา ปิดเกมกับเจ้าคันสุดท้ายครับผม กับ NPR คันนี้ โอ้ แรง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  เอา ฝากไว้ด้วยนะครับผม ทีมงานอีกทีมงานหนึ่งครับนี่โซนอำเภอศรีขอรภูมิครับทีมงานมาตรฐาน ปอนิยมกิจเจริญครับ จัดจานย่านทำเนียบนะพี่น้องแล้วก็ช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับ ล.โหลนรวมดั้มรถบรรทุกทำงานนะครับคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ